สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ก็เป็นการตอบคำถามนะครับมี เอฟ ซี ถามเข้ามาพอดีเลยนะครับว่าสปริงสตาร์ทของเวฟร้อยสิบ ไอ เนี่ยนะครับถ้าหากว่าเราจะทำการเปลี่ยนเนี่ยนะครับมันขาดเนี่ยจะต้องทำการผ่าเครื่องไหมมันอยู่ตรงไหนนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ในเวอร์ชั่นเก่าๆนะครับน่าจะต่ำกว่าปี สองพันยี่สิบ นี่อ่าต่ำกว่าอ่ารุ่นที่เป็นเรือนไมล์อ่าดิจิตอลนะ ถ้าเรือนไมล์ดิจิตอลก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นไมล์สายนะครับถือว่าเป็นรุ่นเก่านะครับทุกท่านนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเวลาที่เราผ่าเครื่องตรงนี้นะครับผมจะไม่โดยปกติแล้วเวลาผ่าเครื่องผมจะผ่าครึ่งซีกผมจะไม่เปิดห้องคลัตช์นะครับแต่เคสนี้ที่เจ้าที่ผมจำเป็นจะต้องเปิดห้องคลัตช์ก็เพราะว่าผมจะทำการเช็คกรองน้ำมันเครื่องนะครับว่ากรองน้ำมันเครื่องนะครับของรถคันนี้ได้อุดตันหรือไม่เพราะว่ารถมีน้ำมันเครื่องอยู่ประมาณสามร้อยซีซีแต่ว่าลูกสูบเบรกลูกสูบติดนั่นเองนะครับอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนั่นแหละนะครับทุกท่านในคลิปที่ผ่านๆมา ดังนั้นในคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาทำการผ่าเครื่องเวฟร้อยสิบ ไอ แบบผ่าครึ่งซีกนะครับโดยเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับห้องคลัตช์เลยนะครับเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับห้องคลัตช์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับชุดเฟืองเกียร์นะครับ การที่เราจะทำการผ่าเครื่องของ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนสปริงสตาร์ทเนี่ยสปริงสตาร์ทมันอยู่ข้างในเครื่องนะครับในเวอร์ชั่นเก่านะครับส่วนเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดเนี่ยเวอร์ชั่นอะไรนะ ห้าจุดห้า หรือเปล่านะครับจะอยู่ข้างนอกนะครับทีนี้ นะครับในขั้นตอนของการผ่าเครื่องนั้นถามว่ายากไหม นะครับมันก็ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายเสมอไปนะครับทุกท่านนะวันนี้นะครับผมก็เลยจะทำการผ่าเครื่องให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ดูนะครับอันนี้นะครับรถมีแต่ขี้ดินขี้ฝุ่นขี้โคลนในลักษณะอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับผมก็นะครับเอาตัวทีมากระแทกลงไปก่อนเพื่อเป็นการไล่ไล่อะไรไล่ดินออกก่อนนะครับไล่ดินออกจากหัวน็อตก่อนเลยนะครับอ่านี่หัวน็อตติดแล้วนะครับ ตัวทีที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เป็นตัวทีของใหม่นะครับทุกท่านเป็นของใหม่เด้อนะครับ ทีนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆดูนะครับถึงแม้ว่า ตัวทีของท่านจะเป็นของใหม่ก็ตามนะครับอ่ามันจะเป็นอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ผมขอตอกไล่ดินออกไปก่อนนะครับทุกท่าน นะครับก็อ่าขี้ดินขี้ฝุ่นขี้โคลนเนี่ยนะครับถ้าเราไม่แคะออกดีๆดูดีๆเนี่ยเราจะมองไม่เห็นหัวน็อตนะครับอ่า อันนี้นะครับเราจะต้องทำการคลายน็อตข้างในออกก่อนสองตัวนะครับอ่าคลายทีหลังก็ได้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะ ทีนี้ลักษณะการคลายเราก็คลายฝั่งตรงข้ามนั่นแหละนะครับนี่นะครับผมก็จะคลายในลักษณะแบบนี้นะครับเป็นการอ่าเปิดแข้งเครื่องนั่นแหละนะครับเป็นการคลายน็อตออกเพื่อที่จะแยกแข้งเครื่องออกจากกันนะครับทุกท่านแต่นะครับปัญหามันก็เกิดขึ้นอีกแหละนะครับทุกท่านปัญหาที่มันเกิดขึ้นรู้ไหมว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรเนี่ยน็อตตรงนี้นะครับ น็อตตรงนี้นะครับเขาผ่าเครื่องแล้วนะครับเขาทำน็อตหัวรูดมาไม่รู้ไปขันอีท่าไหนนะครับหัวน็อตรูดมาทั้งหมดเลยก็เลยจำเป็นต้องใช้อ่าลูกบล็อกยาวด้ามตอกตอกกระแทกออกนะครับในเคสนี้นะครับน็อตเนี่ยนะครับมันรูดมาหลายตัวมากเลยนะครับอ่าไม่รู้ว่าไปทำอีท่าไหนแหละนะครับน็อตตรงนี้เขาไม่ได้ขันแน่นนะ อ่า นะครับทีนี้เขาไปขันรูดมางานก็เข้าเราสิครับถ้าหากว่าน็อตมันหัวรูดเนี่ยนะครับบางทีนะครับตัวทีเราคลายไม่ออกต้องใช้หลักการกระแทกน็อตออกนะครับถ้าหากว่ากระแทกไม่ออกทำไงสกัดสิครับ <laughs> หรือไม่ก็เชื่อมออกนะครับทุกท่านก็แล้วแต่นะครับน็อตตรงนี้มันไม่ได้แน่นแต่ว่าเขาไปขันมาหัวน็อตรูดมาหมดเลยหรือว่าบล็อกเขาไม่ดีก็ไม่รู้นะครับบล็อกเขาไม่ดีหรือเปล่านะครับแต่ว่าบล็อกเราเนี่ยสามารถกระแทกออกได้อยู่นะครับทุกท่าน นี่แหละนะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นสำหรับรถเก่ามานะครับเพราะว่าผ่านมือมาหลายมาผ่านมาหลายมือช่างก็แล้วกันนะครับอ่านี่แหละนะครับมันก็เลยกลายเป็นแบบว่างานมันก็ไม่ได้ยากงานมันก็ไม่ได้ง่ายเสมอไปนะครับทีนี้นะครับเห็นเราคลายน็อตออกแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าเราจะตีแข้งออกมาได้เลยนะ อ่าเรามาดูกันนะครับว่าเวลาที่ อ่าผมเอาแข้งออกเนี่ยนะครับมันจะติดปัญหาตรงไหนนะครับติดปัญหาอะไรบ้างนะครับอ่าตรงนี้เขาออกให้เพื่อนๆดูเลยเวลาที่ผมตีแข้งผมก็จะตีเบาๆนะครับตีเบาๆแล้วผมก็จะตีแกนสเตอร์ลงไป อ่าตีแกนสเตอร์ย้อนลงไปตีแกนเกียร์ย้อนลงไปในลักษณะอย่างที่ทุกท่านได้เห็นก็เคาะขึ้นสวนทางขึ้นมาด้วยนะครับก็เคาะแกนสเตอร์แกนเกียร์เคาะย้อนกลับลงไปด้วยนะครับนี่แหละนะครับทีนี้ ผมอยากให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะ แกนสเตอร์มันพ้นลงไปแล้วนะครับแกนสเตอร์มันพ้นหลุดลงไปแล้วแต่นะครับปัญหาก็คือแกนเกียร์นะครับแกนเกียร์ในตระกูลเวฟเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเวฟกระบูเวฟหัวฉีดถ้าหากว่ารถเคยเกิดอุบัติเหตุมารถล้มมาเนี่ยถอดยากแน่นอนนะครับบางเคสถึงขั้นต้องตัด แกนเกียร์ทิ้งนะครับ นี่แหละนะครับบางทีนะครับการที่เราจะถอดผ่าเครื่องเนี่ยนะครับบางทีเราก็ต้องเสียแกนเกียร์นะครับเพราะว่ามันถอดไม่ออกเราจะเป็นจะต้องตัดทิ้งถ้าเราไม่ตัดทิ้งเวลาเราตีออกแบบนี้แข้งเครื่องมีโอกาสที่จะแตกนะครับนี่ก็เป็นนะครับปัญหาอีกอย่างหนึ่งในตระกูลเวฟทุกรุ่นเลยนะครับ แกนเกียร์ยาวนะครับรถเกิดอุบัติเหตุมาล้มแกนเกียร์มักจะคดงอนะครับทุกท่านนี่แหละนะครับมันก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้งานเราล่าช้าเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้อ่าค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ใครจะทำการผ่าเครื่องนะครับอ่ารถของลูกค้าท่านใดที่จะทำการผ่าเครื่องต้องคิดเผื่อตรงนี้ด้วยนะครับทุกท่านนะเอาละนะครับเมื่อเราทำการถอดออกมาแล้วเราก็มาดูข้างในกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ตรงที่ผมชี้อยู่ตอนนี้นะครับมันอยู่ในตำแหน่งนี้ที่ถูกต้องนะครับก็คือกลไกล็อกเกียร์ ซี ตรงนี้มีแหวนหนึ่งตัวนะครับอ่าเราคัดอ่าเราเราแกนสเตอร์มีแหวนหนึ่งตัวราวคลัตช์มีแหวนเล็กอีกหนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มไฟเกียร์ระวังกระเด็นหายนะ ตรงนี้มันจะต้องเด้งได้นะครับ สรุปแล้วฝั่งนี้นะครับมีแหวนอยู่สามตัวนะครับ เราต้องดูดีๆ เพราะว่าบางทีมันอาจจะติดออกไปกับแข้งเครื่องอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทุกท่านนะอ่าเวลาประกอบมันเราจะต้องหามาใส่ให้ได้นะ ถ้าหาอ่าถ้าไม่มีมาใส่เฟืองเกียร์นะครับ มันจะมีระยะรุนเกียร์อาจจะหลุดอาจจะดังอาจจะหอนได้นะครับ ทุกท่านอ่ะตรงนี้นะครับเป็นสปริงนะครับสตาร์ทที่เราบอกไปนะครับ ที่มีเพื่อนๆถามว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ มันก็อยู่ภายในห้องเครื่องนี่แหละ เราต้องผ่าเครื่องออกมาแบบนี้นะครับ ในตระกูลเวฟหัวฉีดนะครับ ในตระกูลเวฟหัวฉีด ซี แซด ไอ นี่แหละนะครับ ถ้าเป็นเวฟร้อยธรรมดานะครับ ตัวคาบูมันอยู่ข้างนอกนะครับ มันเปิดแค่ห้องคลัตช์นะครับอ้าวต่อออกมาก็เจอปัญหาอีกแล้ว เอ๊ะทำไมมันเป็นมันเป็นรอยแปลกๆแบบนี้นะครับ เหมือนกับว่ามันไม่ได้แตกเองนะเนี่ย เหมือนกับว่ามีคนไปงัดมันแตกนะครับ ทุกท่านนะ นี่แหละนะครับ แกนอ่าแกนแกนสตาร์ทนะครับ มันจะถูกวางจากข้างในโผล่ออกไปข้างนอกนะครับ ทุกท่าน ดังนั้นเวลาที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยนะครับ เราจำเป็นจะต้องทำการผ่าเครื่องเพราะว่าเขาวางสปริงไว้ข้างใน อันนี้เรามาเทียบกันเลยนะครับ ว่าสปริงนะครับ มันมีความแตกต่างกันอย่างไรตรงไหนมันหักไปนะครับ เห็นไหมตะขององอข้างในมันหายไปนะครับสำหรับตัวเก่านะครับสำหรับตัวใหม่ก็มีตะขอนะครับ งออยู่ข้างในอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนั่นแหละนะครับ แต่บอกไว้ก่อนเลยนะว่าสปริงของเทียม สปริงของเทียมแพงกว่าสปริงแท้ที่ศูนย์นะบอกไว้ก่อนเลยนะ <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะพิจารณาเอาจะเอาของแท้ศูนย์หรือของเทียมนะครับ ของเทียมแพงกว่านะอ่าบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับสปริงสตาร์ทตรงนี้นะครับ เอาละนะครับ ตรงนี้ก็ไม่สามารถประกอบเครื่องได้อีกแหละนะครับ ผมก็ต้องไปสั่งตัวไฟเบอร์เมื่อกี้ที่มันแตกนะครับ ทุกท่านตัวนี้นะครับ ก็ต้องไปรอศูนย์อีกนะครับ อีกหลายวันเลยแหละนะครับ กว่าจะได้ทำการประกอบสำหรับเครื่องยนต์เครื่องนี้